ผมพี่น้องครับสวัสดีครับกับ หนุ่มพิทยาของเฮาเนาะอสมหน้าตาดีรูปหล่อพี่น้องผม กับอสมของเฮาบ้ามียังสงสัยอยู่ดีใส่คันมันใหญ่ขนาดนี้มันก็สิบ่บัก มันบักพร้าวน้ำหอมนี่พี่น้องข้างหนึงนี่แต่ละข้างขึ้นว่า มาแล้วพี่น้องเกี่ยวมังกรโลละ30พี่น้องผม พ่อค้าคนเดิมคนเก่าเฮาบักเวอร์ก็มีเด้อพี่น้องเอ้ย <laughs> ส้มโอแซ่บๆพี่น้องผมส้มโอแซ่บๆเฮาสิไปพี่เฮาจังสิโค้งมาเนาะครับเนาะ เบิกอีแม่ตลาดยามมื้อเช้าเด้ ถามว่าคึมบ่เขาเอิ้นคึมบ่แม่แนวนี่ เขาเอิ้นคึมแม่นบ่ แม่นอยู่บ่เย็นนี่
แล้วแม่ก็เว้าไปแต่ละมื้อคืนนี้มันยังตกอยู่ในเดีอยู่บ้านเฮา
บ่ตกดีบ้านผมบ่ตกเด้ บ่ตกบ่ตกแม่น
ตกอยู่ดิ
นะโซตก เอาเว้าไปตาเงือดแต่บักหอยจูบพี่น้องผม
หอยบักใหญ่
หอยจูบ หอยจูบศพละ20 บาทปานได้ฟรี แล้วก็กระปูก็มีบ่ยามนี่เย็นคือหาได้เอา
หอยกับ
ปูพี่น้อง
ไปใส่ตุ่ม
ใส่ตุ่ม มีแต่ผมสิป่นกิน
ตุ่มปู ตุ่มปู ตุ่มปูว่ามันตุ่มกบ แต่ว่าได้เบิดคือแนวได้ฮอดกบฮอดปลาฮอดกบปู
มันเข้า ก็สิว่าเขาคือกันบ่ บักนาว อุ้ยมาพ้อของดีบักนาวบักหมากเอาไว้ก่อนเลยนั่น บักนาวบักหมากบักนาวเอาไว้ก่อน มาเบิ่งพี่น้องเพิ่นแถมบักขี้คืนให้พร้อม เท่า เอาไปลาบ เอาไปลาบพี่น้อง โอ้อันนี้หนึ่งสุกแล้วบ่แม่เป้นี่
จ้าอันนั้นชนิดสุกจ้า
อันนี้ชนิดสุกที่หนึ่งนี่เป็นห้อยเป็นซา ความร้อนถือผง ฟดออกมา อันนี้ดิบราคาเดียวกัน
อันสุกแล้วถือก็อันดิบ
เอ้า เอาไปทั่ว
อันสุก10 บาท อันบ่สุก20 บาท
10 บาทหนึ่งให้พร้อม
มันแจ๋ว
งงแต่ว่าอันนี้20 บาทบ่สุก ห่วย ค่อยก็ซื้อสุกพี่เหลียวกินพี่น้อง ปิ้งปลาเพิ่นไม่เท่าไหร่
20 บาทจ้ะ20ก็ได้
หกตัวกินกับข้าวอิ่มๆพี่น้องเลย กินกับข้าวอิ่มๆหกตัว เบิ่งเพิ่นปิ้ง
20 บาท20ก็ได้
ปิ้งมาจังสี่ ปิ้งมาแบบนี้ ฟด
ปิ้งใหม่ๆร้อนๆกินกับข้าว
ฟดฟดอยู่เลยพี่น้องผม
ร้อนๆอร่อยมาก
ฟดฟดอยู่เลยพี่น้องผมพูดนะ เบิ่งความช่ำของมัน เฮ้ย ปิ้งแล้วไปแกงบ่
บักองลงบักบัวบักองลง
อ๋อ ปิ้งแล้วเจ๊กุลเพิ่นบอกว่าเอาไปแจงต่อว่าซั่นพี่น้อง เอาไปแจงต่อในที่นี้หมายถึงว่าแจงเอาไปแจงใส่บักบวบใส่บักหยังก็ได้
ไปเขียนตัวจักบาท
กองละ50แม่ป้า
ลูกค้า
เป็นกองเลย
เป็นกองเนาะครับเนาะ เป็นกองเลยเป็นกองปลาเข็งเด้อครับเด้อแม่ป้าเอ้ยบ่แม่นกองเลยครับผม ปิ้งไปเข็งกองละ50ถามว่าแพงบ่มันบ่แพงเด้นี่พี่น้องมันตัวใหญ่ตัวน้อยผสมกันได้ตั้ง3ตัวเอาตรงๆนะ เพิ่นปิ้งให้พร้อมซัวเฮาสิไปดังไฟปิ้งเอ้ยเสียบ่าวมีนี่ค้าน ผักกะแยงนี่ผูก
70มันออก70
พี่น้อง หมก ตระกูลหมก หมกพี่น้องผม ซุปเห็ดไข่คือเก่าวะ โอ้ยปลาผู้ใดบ่เคยพ้อปลาโดบาดนี่เดี๋ยวเบิ่งซุปเห็ดไข่เจร้านก่อน ซุปเห็ดไข่พี่น้อง ซุปเห็ดไข่ถุงละ20ปานได้ฟรีพี่น้องผม แล้วก็ปลาถุงละ20อีก
อันอิงฟ้าบ่บอก
ปลาถุงละ20 บาทพี่น้องผม โอ้ยปลาโดปลาโดผู้ใดนี่ อุ้ย ตั้งแต่เปิดตลาดเช้าเฮามาวีคนี้เฮาก็พ้อปลาโดพี่น้อง จักบาทละตัวนี้เพิ่นบอกไว้บ่ แม่ผ้า เพิ่นบอกไว้บ่จักบาทละปลาตัวนี้20บ่ ต้องเอามาวาง ปลาโดพี่น้อง
ถือร่างถือใหม่
ถือม่วงเพิ่นบ่ ก็บ่ฮู้ดอกครับว่า มันสิจักบาทเดี๋ยวจังวนมาถามเพิ่น อ้อมบักหอยแม่ผ้า
หอย
ครับผมคุณแม่ผ้าเฮานะครับเนาะก็ขยันขันแข็งก้อยไก่ของแม่ผู้ใหญ่
ต้มจืดกระดูกอ่อนหมู
ต้มจืดดูกอ่อนหมูใส่หน่อไม้หวานโอ้ยยุงเทียบมักซื้อกินซื้อกินสมัยตะกี้พี่น้องเอามากินกับข้าวเนาะครับเนาะยามมื้อแลง หมูปิ้ง
ลาบไก่อ่อมไก่
ไก่ไก่ใหญ่
อันนี้ต้มกระดูกคางหมู
ลาบไก่อ้อมซีน อ้อมซีนก็มีพี่น้อง
มันมีข้าวผัด
อันนี้ลาบไก่เป็นหม้อเลยเด้อเพิ่นเฮ็ดเห็นเฮ็ดใหม่ๆเด้นี่
ใหม่ๆค่ะใหม่ๆ
ตักเบิ่งครับตักเบิ่งครับ
เลย
นั่น อ้อมซีนอยู่ไหนอ่ะ โอ้อ้อมซีนอยู่พี่อันนี้เป็นอ้อมไก่ พี่น้องกลัวเป็นตาแซ่บเด้พี่น้อง
แซ่บคัก
สุดจัดประหลัดบอก
อีหยัง
แซ่บจนลืมอิ่ม บาดนี้ท้องเพยัดเขาบ่ได้แล้วมาปวดท้องพี่น้องผมมากินยาทานคือบ้ามีอันนี้ข้าหน้าหมูกรอบเนาะพี่น้องเนาะ
อ่อมไก่
ฮะ อ้อมไก่ว่าซั่นแม่ค้าว่าเบิ่งมา บ่าวมีว่า
ฟักทอง
คะน้าหมูกรอบอ้อมไก่พี่น้องผมอ้อมไก่20 บาท
แกงฟักทอง
แกงฟักทองแกงหน่อไม้ ครับผมอุ้ยกะเพราบ้าน หัวบักหอยของคุณแม่
จ้า
คือดูเก็บคุณพ่อหรือคุณแม่เป็นผู้ไปเก็บเอง
คุณพ่อน่ะเนาะน้ำเพียงข้อพุ่นบาดนี้
โอ้เนี่ย
ปลาเขาแม่ยายมุ่นก็เพียงแอวนี่
ไปเก็บอยู่หน้าเนี่ย
ก็ไปเก็บอยู่หน้าล่ะเนาะสิบ่ออกของผู้อื่นได้บ่ หลายก็ดอกหอย
ไปเก็บอยู่หน้าบ่อยู่หน้าก็หลายอยู่ได้พูดตันหนึ่งอยู่ดอก
นายเว้ย
ไก่พี่น้อง
มันไปผ่าที่มันไตเมียมันเอา
ไก่
ทุบไปใกล้กิน
ตัวละ 160ตัวบักใหญ่
ต้มน้ำใหม่มันหลายหลายเลย
40 40กับออมหนึ่งเด้นั่น
อันปลาเข็งเข็งละเท่าไหร่คะ
ปลาเขียงเอ้ยข่อยซื้อโลละ120 บาทโลหนึ่งก็ได้4-5 โตอันนี้อันละ50อันนี้อัน30 บาทโตละ30 บาทแม่ปิ้งดีๆนี่ก็ตัวใส่
โอ้ยออนซ่อนเห็ดพี่น้องเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว คือไข่ออร์แกนิกอยู่แล้วนี่บ้ามีว่าหน่อไม้ไฟป่ามันเนียนตัว เนี่ยมันเนียนมันบ่คาย เพิ่นสิต้มมาขายแนวนี่มันสุดยอดพี่น้องกินมีรสชาติขมๆอย่างน้อยแต่ว่าแซ่บสุดยอด texture ของมันคือเหนียวๆนุ่มๆนะพี่น้องเป็นหน่อไม้ที่แซ่บที่สุดในบรรดาหน่อไม้ที่บ้ามี
ไม่ข่อยเฮ็ดมาหนึ่ง
เป็นหน่อไม้ธรรมชาตินี่
โตซ้ำนี่ข่อยก็เลยอันนั้นดิป้าอันนี้12 หน่วย
คือแซ่บที่สุดในบรรดาส่วนตัวของบ้ามีนะครับมักไผมักมันบ่ได้ว่ากันแต่บ้ามีส่วนตัวบ้ามีว่าหน่อไม้นี่โคตรแซ่บ
หน่อไม้ป่าเฮา
หน่อไม้ป่าเฮานี่หน่อไม้ไผ่ป่าเขาเอิ้น เห็ดพี่น้อง นี่เห็ดไข่ก็บ่ได้ว่ากันเนาะ
บ่เอาตัวนี้เอาตัวใดล่ะป้าตัวนี้
ทาน โอ้ยมาฟูกกับแค่แม่นุชว่างพี่น้องตะเกาคนเต็มเขียงเลยพี่น้องเด้อ แม่นุชอิหยังหนอช่องเพิ่นแม่นุช
ช่องแม่นวด
แม่นุชพาเลาะบ่เฮ้ยแม่นุชหยัง ครับครับฝากเข้าไปเบิ่งเพิ่นเด้อพี่น้องเด้อ สวนทางกับอาชีพเราแท้เด้อนี่
สวนทาง
เราเฮ็ดละเฮ็ดดีครับพี่น้องยอมรับเฮ็ดดีแต่ว่าอาชีพนี่อยากดิบเถื่อนจังหน่อยแต่ว่าก็นี่แหละครับ
สวนทาง
เจ้าของเขียงหมูเนาะพี่น้องเนาะแม่นุช เดี๋ยวเข้าไปเบิ่งเห็นช่องเราจำหน้าเราไว้ดีๆพี่น้องจักมือหนึ่ง เราดังทะลุฟ้ามา สิบ่ธรรมดาเด้ เดี๋ยวเฮาไปฮอดไสเดี๋ยวเฮาไปฮอดไสพี่น้องเฮาไปฮอดไส คนบ่น้อยเห็นบ่บ้ามีบอกแล้วคนบ่น้อยพี่น้อง คืออันนี้เป็นตลาดแค่ตลาดหมู่บ้านเด้พี่น้องเด้อ ครับสวัสดีครับผมพี่น้องเป็นแค่ตลาดหมู่บ้านบ่แม่นตลาดอำเภอบ่แม่นตลาดตำบลอีหยังเนี่ยตลาดเช้าของหมู่บ้านบ่าวมีอึกกระทึกคึกโคมขนาดนี้เลยพี่น้องเดินสวนเซียนสวนเซียน สวนกันว่าแม่นสวนสนามพี่น้องผม บรรยากาศพระคุณเจ้าเพิ่นกะกายพอดีเห็นบ่ครับ นี่ครับ คือ สบายสบายอยู่ดีสบาย เบิดเท่านี้บ่ไปเฉียง ย่างอยู่พอปวงย่างอยู่เนาะครับเนาะ เดี๋ยวนี้อาชีพปิ้งปลาเข็งมาแห้งพี่น้อง ปลาเข็งใหญ่ปิ้งปลาเข็งใหญ่มาแห้งมากๆคุณซุ่มบ่ทันย่างก็มี เดี๋ยวก็เต็มแผงคือเก่าเนาะครับเนาะ เดี๋ยวก็เต็มแผงคือเก่า ไปเฮาไปปิดกันอยู่ที่ หอมพริกกระเทียมเฮามีเบิดนั่นล่ะพี่น้องผม เดี๋ยวเฮาไปปิดกันอยู่ที่ อุ้ยแบกกระดินเมื่อนั้นเหยียบตายย้อนบักพริกเราว่ามีการันตีว่าสุดยอดบักพริก นี่เห็นหน่วยเขียวๆจังซี่
10 บาท10 บาท
เห็นหน่วยเขียวๆจังซี่
เออซิมได้
ตะบอกบ่เอาแล้วพี่น้อง เนี่ย ตะบ้ามีบอกเลยว่า โคตร เผ็ด
มันท้องว่างมันมา
ท้องว่าง ลาบพี่น้องผม กินเข้าไปครับเนี่ยแบกกระดินเฮา คุณน่ะปิ้งกบแก้วบองเพิ่นเห็นบ่ นี่แหละ ตลาดเช้าบ้านบ้าวมี
โอ้
ดำบ่ต้องห่วงเลี้ยงความงาม มันแน่นอนอยู่แล้ว อ่ะมาหอดเคียงศีลแม่ปิงปองเฮา สันงัวพี่น้องพลอยแล้วว่าคันมองนี่บ่พลอยหามองพลอยบ่ได้อีกแล้วเนาะพี่น้องเนาะ
กิโล
220แม่
220โอ้ยพอเอาสิตายครับผม
300
เครื่องตากเครื่องลาบ
300
มันอ่อนแสบ
ลวกสำหรับผมนี่ลวกจิ้มเลยช่วงนี้สุดยอดพี่น้องลองแล้วจังว่ากล้าเว้าเด้อครับเด้อ เศร้าไปเก็บเห็ดแล้วเนาะแม่ปิงปอง
ไปคือเก่า
ไปคือเก่า
ไปคือเก่าแต่ว่าบ่ลงเฟซย่านหมู่ว่ามันเป็นบ้าไปเก็บเห็ด
แสดงว่าข่อยต้องไปกินยาแล้วขันปานนี้ <laughs> บ่าวมีลงไปมือละประมาณ4-5คลิปเป็นเก็บเห็ดอยู่ประมาณ4คลิปบ่รวมที่บ่รวมช่องแดงอีกเด้
เก็บเห็ดนั่นประเภทเก็บเห็ดไปซุมื้อ แล้วตลาดแล้วกินข้าวแล้วก็ไปเลาะโคกต่อ
ได้บ่บาทได้คู่มือ
ก็ได้คู่มื้อ
มีตาใดก็ได้ก็สั่น
ก็ได้
ตาเขามาขายบาท
ได้คู่มือ
บ่ได้ขายอีแม่ลวกไว้หั่นล่ะ มากินเห็ดงานแล้วมากินเห็ด กินได้ซุมื้อก็ได้เล่าน่ะแต่ว่านุ่มบ่กิน
อันนี้อันนี้บ้านนี้ย่าแถบบ่นี่
ย่าแท้
ย่าแท้แล้วแม่เว้ยย่าปลอม
พี่น้องผมอำลาผ้าจากไปกับ เฉียงเนื้อแม่ปิงปองเฮา
นี่บ่มึงย่านี่
แซ่บๆดีๆมันๆพี่น้องผม ผมจัว
สินผู้ไรเราเปิด